เนี่ยเดี๋ยววันนี้มาคุย ก็มีบ้านว่าคุยวีล้อมมาเนี่ยมันก็ดูว่า เราว่าคุยวีล้อมไปน้องวีล้อมไปยื่นคุยปั๊บ ไม่ทำไมอะไรวิ่งเลย วิ่งเลยอยู่ในนั้น ไหนขึ้นมายังอ่ะ ไม่ใช่มาดักหนูตรงไหนก็ได้นะไม่ได้นะ เข้าใจหรือเปล่า พูดจาไงเมื่อกี้
ก็หนูบอกว่าแฟนหนูดักอยู่ตรงนี้น้าถาม
พูดไม่ดีนะพูดไม่ดีนะ
ไม่ใช่ก็น้าถามว่าทำอะไรหนูก็บอกว่าดักหนูแฟนหนูดักอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ดักหนูดักด้วยทั่วไปเนี่ยมันต้องขออนุญาตเลย
ก็หนูไม่รู้
ต้องรู้ดิ พูดอะไรเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ถูกอารมณ์เมื่อกี้
หนูไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรพูดจายังไงไม่รู้
อ้าวหนูก็ ไม่ใช่นะได้ยินผิดหรือเปล่าหนูบอกว่าหนูรอแฟนหนูดักอยู่ตรงนี้ หนูไม่ได้พูดว่าอะไร
พูดมารู้นี่คนพูดจาไงก็ไม่รู้ไง ไม่ใช่แต่ดักหนูเลยดักได้ทั่วไปไม่เอา
หนูก็ไม่รู้ไงหนูก็ไม่รู้
หนูไม่ใช่ของนั่นเดียวไม่ใช่ของไม่ดีเดียว หาว่าดักหนูไหนก็ได้เหรอ
ก็เห็นมันเป็นหับก็เลยเดินดักไม่รู้ว่าของให้ดักหรือเปล่า
พูดจาไม่ถูกอารมณ์เมื่อกี้ อะไรดังนะ ไปดักที่ไหนดีนี่
นะเขาบอกว่าดักไม่ได้แถวนี้
ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร
เออไปดักที่อื่น
เออ
ไม่เป็นไร
นะ
เออ
ในตำบลผมไม่ดักไม่ดัก
อ๋อไม่ดักในตำบลนี้
เออ นะ
ค่ะ
เมื่อกี้แฟนพูดไม่เข้าหูด้วย
พูดว่าอะไรครับ
พูดว่าอะไรดักหนูมาดักหนูเอ้า
หนูบอกว่ามาดักหนูก็น้าถามทำอะไร
พูดพูดไม่ใช่พูดน้ำเสียงน้ำเสียงเข้าใจกันมาน้ำเสียงไหม
อ๋อพอดีว่ารถมันมาหนูก็กลัวนะจะไม่ได้ยินหนูก็เลยบอกว่าดักหนูจ้า
พูดจาไม่ไม่ ไม่เข้าหูกัน
เขาไม่ให้ดัก
ไม่ดักก็หรอกก็ไม่ดักแต่ว่าผมดักไปแล้วผมดักไปแล้วตอนเช้าผมมาเก็บได้ไหม
แต่ เพราะว่า
กี่อันน่ะ
เยอะอยู่อะครับ
ประมาณสิบประมาณยี่สิบสามสิบอันนะคะ
สิบกว่าอันยี่สิบอันแหละ
เอา
เพราะว่าไม่รู้
นี่ดักไปเรื่อยเรา
อ่ะได้ไหมงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องเดินเก็บเนี่ย
เพราะว่าไม่รู้ว่าไม่ให้ดัก
อ่าแล้วผมบันทึกบันทึก
พูดจาเมื่อกี้นะน้องอีน้องนี่พูดจามัน
ผมโพสผมไม่รู้หรอกว่าคุยกันยังไงแต่ว่าถ้า
ไม่รถมันมา
ผมดักผมผมจะได้เก็บเลย
น้าเขานั่งอยู่ในรถนะรถมันมาแล้วน้าเขาถามว่าทำอะไรข้าก็บอกว่าดักหนู
พูดจาน้ำเสียงน้ำเสียงคนเราน้ำเสียงเข้าใจไหม
นี่หนาก็เป็นผู้
โอ้
น้ำเสียงหนักยังไงน่าจะรู้นะพูดเมื่อกี้นะ
เป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันนะนะ
หนูก็บอกว่าดักหนูอาจจะตะโกนไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ยินผิดหรือเปล่า
ขอโทษกำนันก็ไปแค่นั้นแหละ
หนูขอโทษนะ
เพราะว่าเออว่าเราเป็นเราก็มาให้ทำกิน
หนูไม่รู้ เพราะว่าหนูกลัวนะจะไม่ได้ยินหนูก็เลยตะโกนบอก
ตะโกนมันมันน้ำเสียงมันมันมันไม่ส่งอารมณ์ตามน้ำเสียงมัน ไม่ใช่มีอะไรแต่จริงอ่ะ
หนูกลัวนะที่ไม่ได้ยินหนูก็เห็นหนูไม่ได้ยินไง
นะต้องใจเย็นหน่อย
พูดจาระวังคำว่าพูดจาเนี่ยไม่ได้เลย
เข้าใจอยู่นะ
เราจริงกูไม่มีอารมณ์หรอกแต่ว่ามันพอเจอมันเถียงนี่แหละ
ว่ากำนันก็ต้องใจเย็นหน่อยลูกก็กำนันเนี่ยใจเย็นก็ใจเย็นเย็นฮะ
ไม่ใช่ใจเย็นอะไรอ่ะเอาไงอ่ะ จะเอายังไง จะเอายังไง
ผมไม่เอาไงกำนันที่ผมพูดกับกับกำนันดีๆ
ไม่เป็นไรจ้า
อัดเสียงอัดเสียงอ่ะ ตายเหรอ มึงตายไหม
โอ้ยไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายพี่
ไม่กำนันพูดอย่างนี้ไม่ใช่
ได้รู้มึงปิดมึงปิดก่อนรับเลยมึงจัดการเลย
เอาถ้ากำนันนะให้ผมด่าผมก็จะได้ไปเก็บถ้า
ไปเก็บเลยไปเก็บเลยไป
โอเคโอเค
ไม่ต้องรู้เลย
เขาไม่เขาไม่
โอ้มึงเรียกแม่เอ้ย มึงแอบตายอย่างนี้เหรอ
อะไร ผม
มึง
ใจเย็น
ไม่แอบ
เอาตัวทำมึงเลย
นะ
ถ่าย
เดี๋ยวลบเดี๋ยวหนูลบให้
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ากำนันถ้าเกิดว่ากำนันทำร้ายร่างกายผมล่ะไม่ให้ผมด่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรกำนัน
โอ้ยแล้วมึงทำอย่างนี้เหรอ
เออ ผมเด็กกว่ากำนันเออใครโทรหาใครดิ
ไม่เขาไม่ให้ได้
ไม่ให้